ถอดเบาะรถยนต์นิสสันอัลเมร่านะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบหกนะครับ สามตัวก็คือหลังหนึ่งอัน แล้วก็หน้าสองอัน ส่วนไอตัว ยากก็คือตัวในตัวนี้ไม่ยากอะไร ถ้ามีบล็อก มันเป็นแบบหัวกลม แบบนี้ ซึ่งมันเป็นแฉก แบบนี้ หกแฉก ก็จะใช้ ตัวนี้ขันเอา ผมไม่รู้เบอร์อะไรนะ แต่เขาเขียนตรงนี้ว่า s สอง T ห้า ศูนย์ ส่วนตรงนั้นก็ใช้บล็อกถอดปกติ บล็อกเบอร์สิบหก เนี่ย ก็คือด้านหน้าสองอันแค่นี้ แล้วก็ด้านหลังอันหนึ่งอย่างที่บอก แล้วก็ดูเรื่องเลื่อนเบาะด้วยว่าขามันตรงกันไหม แล้วก็เลื่อนให้มันตรงก็ใส่เข้าคืน เวลายกออกก็จะยากหน่อย